สวัสดีครับ GitHub กำลังจะนำเสนอวิสัยทัศน์ใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีการพัฒนาซอฟต์แวร์ไปอย่างมากเลยครับ โดยในงาน GitHub Universe ครั้งล่าสุดเนี่ย มีการประกาศทิศทางที่จะเปลี่ยนจาก Copilot ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยเขียนโค้ด ไปสู่โลกที่นักพัฒนาต้องทำงานร่วมกับ เอ ไอ Agent อย่างเต็มรูปแบบ เรามาลงรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้กันครับ
สำหรับการอธิบายในครั้งนี้ เราจะมาไล่ดูกัน ห้า เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากการก้าวกระโดดจาก Copilot ไปสู่ Agent จากนั้นไปดูศูนย์บัญชาการใหม่อย่าง Agent HQ มาดูกันว่าระบบนิเวศแบบเปิดเป็นยังไง ประสบการณ์ของนักพัฒนาที่เปลี่ยนไป และสุดท้ายคือบทสรุปของยุคใหม่แห่งการพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ
เรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือวิวัฒนาการของผู้ช่วย เอ ไอ จาก Copilot ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Agent เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้เลย คือในรูปแบบเดิมเนี่ย Copilot จะทำหน้าที่ช่วยเติมโค้ดให้สมบูรณ์ หรือที่เราเรียกว่า Code Completion แต่ในวิสัยทัศน์ใหม่นี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Agentic Workflows ซึ่ง เอ ไอ Agent จะเข้ามาจัดการงานที่ซับซ้อนได้เองเลยครับทำให้บทบาทของนักพัฒนาเปลี่ยนจากการเป็นคนเขียนโค้ด ไปสู่การเป็นผู้กำกับดูแล หรือที่เรียกว่า Orchestrator แทนครับ
วิวัฒนาการของมันเนี่ยจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันครับ ขั้นแรกคือ Auto Complete ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็คือการแนะนำโค้ดตามบริบท ขั้นที่ สอง คือการพัฒนาไปเป็น Coding Agent ที่ไม่ใช่แค่แนะนำแล้ว แต่สามารถเข้าใจ ให้เหตุผล และลงมือทำงานต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง และก้าวล่าสุดก็คือ Parallel Sessions ที่นักพัฒนาสามารถสั่งการ Agent หลาย ๆ ตัว ให้ทำงานพร้อม ๆ กันได้เลย
และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ บทบาทของนักพัฒนาจะเปลี่ยนไปสู่การเป็นผู้กำกับดูแล หรือ orchestrator ซึ่งก็หมายความว่าหน้าที่หลักของเราจะเน้นไปที่การบริหารจัดการ และสั่งการทีมของ เอ ไอ Agent แทนที่จะต้องลงมือเขียนโค้ดทั้งหมดด้วยตัวเองเหมือนเมื่อก่อนครับ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่อง Agent แล้ว เรามาดูองค์ประกอบที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของวิสัยทัศน์ใหม่นี้กันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือ Agent HQ ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการใหม่สำหรับทั้งนักพัฒนาและ Agent ครับ
Agent HQ ถ้าจะให้คำจำกัดความก็คือ มันเป็นศูนย์กลางภายใน GitHub ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนบ้านหลังใหม่ของทั้งนักพัฒนาที่เป็นคนจริง ๆ แล้วก็ เอ ไอ Agent เพื่อให้การทำงานร่วมกันมันราบรื่นที่สุดครับ
ส่วนที่เป็นหัวใจของ Agent HQ เลย เขาเรียกว่า Mission Controls ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือแดชบอร์ดกลางที่นักพัฒนาสามารถเข้าไปดูสถานะ สั่งงานใหม่ เข้าไปแทรกแซงหรืออนุมัติงานของ Agent ทุกตัวได้ในที่เดียวเลย และที่สำคัญคือทั้งหมดนี้สามารถทำได้จากทุกที่ที่นักพัฒนาทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบน Command Line หน้าเว็บ หรือแม้กระทั่งใน ไอ ดี อี ที่เราใช้เขียนโค้ดอยู่เป็นประจำครับ
มาดูกันที่หัวข้อที่ สาม นะครับ แพลตฟอร์มใหม่ของ GitHub นี้ไม่ได้เป็นระบบปิดนะครับ แต่ถูกออกแบบมาให้เปิดกว้าง และสามารถปรับแต่งให้เข้ากับงานของเราได้ด้วย จุดเด่นมาก ๆ ของ Agent HQ เลยเนี่ย ก็คือการที่มันเป็นระบบเปิดครับ นั่นหมายความว่า GitHub ไม่ได้จำกัดให้เราใช้แค่ agent ของเขา แต่ยังเปิดรับ agent จากผู้พัฒนารายอื่น ๆ ให้เข้ามาทำงานร่วมกันได้ด้วย ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้นักพัฒนาสามารถเลือกใช้ส่วนประกอบที่ดีที่สุดสำหรับงานแต่ละประเภทได้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีพาร์ทเนอร์รายใหญ่ ๆ เข้ามาร่วมวงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Anthropic เจ้าของโมเดล Claude หรือแม้กระทั่ง Google และ xAI ที่จะนำ agent ของตัวเองเข้ามาให้นักพัฒนาได้เลือกใช้กันโดยตรงใน Agent HQ เลย นอกจากจะใช้ agent จากภายนอกได้แล้วนะครับ นักพัฒนายังสามารถสร้าง Custom Agent สำหรับงานเฉพาะทางขึ้นมาเองได้ด้วย อย่างเช่น agent ที่เชี่ยวชาญด้านการเขียนเอกสารโดยเฉพาะ หรือ agent สำหรับทำ Test Driven Development และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มีสิ่งที่เรียกว่า Model Context Protocol หรือ MCP ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานให้ agent เข้าใจและเชื่อมต่อกับระบบภายนอกอย่าง Figma หรือ Jira ได้ และแน่นอนครับสำหรับองค์กรที่ต้องการความปลอดภัยขั้นสูง ก็สามารถรัน agent ทั้งหมดนี้บนเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองได้ด้วย แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันจะส่งผลต่อการทำงานจริง ๆ ของนักพัฒนาได้ยังไงบ้าง ในหัวข้อนี้เราจะไปดูกันที่ประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นใน วี เอส Code กันครับ
มีฟีเจอร์ใหม่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาเรียกว่า Plan Mode ซึ่งเป็นวิธีการทำงานร่วมกับ Copilot ในรูปแบบใหม่ ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือเขียนโค้ดจริง ๆ ครับ
วิธีการทำงานของ Plan Mode ก็คือแบบนี้ครับ เริ่มจากนักพัฒนาให้โจทย์งานในภาพรวมไปก่อน จากนั้น Copilot จะสร้างแผนการทำงานแบบละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนออกมาให้เราดู เราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบ แก้ไขแล้วก็อนุมัติแผนนั้นได้ พอแผนได้รับอนุมัติแล้ว Copilot ก็จะลงมือเขียนโค้ดตามแผนที่เราเห็นชอบแล้ว ซึ่งวิธีนี้จะช่วยลดความผิดพลาดในการออกแบบได้ดีมากครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีความสามารถอีกอย่างที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ Copilot Code Review นี่คือระบบรีวิวโค้ดที่ขับเคลื่อนด้วย agent ซึ่งจะวิเคราะห์โค้ดได้ลึกซึ้งกว่าแค่การตรวจสไตล์การเขียนโค้ด แต่สามารถระบุบั๊กที่ซับซ้อน รวมถึงช่องโหว่ด้านความปลอดภัยได้ด้วยค่ะ
คือความสามารถในการรีวิวโค้ดของมันเนี่ยลึกกว่าเดิมไปอีกขั้นเลยครับ เพราะมันใช้เทคโนโลยีอย่าง CodeQL ในการตรวจจับช่องโหว่ความปลอดภัย สามารถค้นหาบั๊กที่ซับซ้อน ซึ่งบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นได้ และที่สำคัญคือมันไปไกลกว่าการเช็คแค่ว่าโค้ดจัดเรียงสวยงามหรือเปล่า แต่เป็นการวิเคราะห์ไปถึงตรรกะของโปรแกรมเลยครับ เอาละครับ เราก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์เลยนะครับ ซึ่งคุณสัตยานาเดลล่า ซี อี โอ ของ Microsoft ก็ได้ให้มุมมองที่น่าสนใจเอาไว้
คุณซัตยานาเดลาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีความสำคัญเทียบเท่ากับการเปลี่ยนจากการเขียนโค้ดด้วยภาษา Assembly มาสู่ยุคของการใช้ Compiler เลยทีเดียว ซึ่งเป็นการยกระดับวิธีการทำงานของนักพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
ถ้าจะให้ขยายความอีกนิดนะครับ ก็คือในอดีตเนี่ยโค้ดที่เราเขียนมันคือคำสั่งที่เราสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานโดยตรง แต่ในยุคใหม่นี้ โค้ดที่เราเขียนจะกลายเป็นข้อมูลนำเข้า หรือ Input เพื่อบอกให้ Agent ไปคิดต่อ และสร้างผลลัพธ์สุดท้ายออกมาให้เราแทน
ดังนั้นคำจำกัดความใหม่ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นมันทราใหม่ จากงาน GitHub Universe เลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือ GitHub Workflow is Agent Workflow ซึ่งการเป็นนิยามอนาคตของการพัฒนาบนแพลตฟอร์มนี้ไว้อย่างชัดเจนครับ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงกับนักพัฒนาในอนาคต ก็คือทักษะที่สำคัญจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ จะเน้นไปที่ความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้น ต้องมีความเชี่ยวชาญในกระบวนการที่ใช้กำกับดูแล Agent และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องพัฒนาทักษะที่เรียกว่า metacognition ซึ่งก็คือความเข้าใจและสามารถทำงานร่วมกับ เอ ไอ Agent ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของมันออกมาครับ